ไทยสมันที่เรารู้กันว่าเมืองสุรินทร์ชนสวยสถานแผ่นดินระบือระบินมาแต่ปางบัน ท่านได้สร้างเมืองให้เราอยู่อย่างสุขสันต์
สวัสดีครับ วันนี้ได้เลิกได้ยามครับ เนี่ยที่เห็นครับ เป็นแปลงที่จะปลูกข้าวญี่ปุ่นโคชิฮิคาริครับ หลังจาก เกี่ยวเสร็จเมื่อวานครับ เกี่ยวเสร็จเมื่อวานเองครับ <laughs> สดสดร้อนร้อนๆฝนกำลังตก ดีด้วยครับช่วงนี้ เนี่ยมีน้ำขังนี่คือน้ำฝนนะครับ เกี่ยวเสร็จเมื่อวาน เกี่ยวเสร็จตั้งแต่ช่วง สายๆหน่อยครับ เกือบบ่าย พอช่วงบ่ายๆแก่ๆ ก็ให้เขามา ทำการไถ ไถกลบเลยครับ เนี่ยจะเห็นว่าตอซังนี่ครับ พวกหญ้าพวกตอซังอะไรต่างๆ เนี่ย เราไม่ได้เอาออกเลยนะครับ ปั่นไปเลยครับ ปั่นกลบไปเลยครับ เนี่ย จะเห็น อยู่ข้างบนนี้ก็คือพวกเศษตอซังเศษหญ้าครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา ดำเลยครับ จะทำการดำเลยครับวันนี้ พอดำเสร็จก็จะเปิดน้ำเพิ่มใส่เข้าไปอีกหน่อย อีก ดำเสร็จวันสองวันครับ สักสองสามวันนี่ครับ ก็เปิดน้ำใส่ให้มันท่วมตลอดครับ เพื่อจะให้ฟาง ตอซัง ฟางแล้วก็เศษเศษหญ้า มันตายครับ มันกลายกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีครับ กลายเป็นปุ๋ยอย่างดีครับ เนี่ยครับ เดี๋ยว สักพักก็จะ รวมพลครับมาดำนาครับ เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ชมกันครับ
บอกกันบอกคือเจ้าของเขาบอกแต่เศร้าเขาบอกเขาใส่ลุกเสื้อห่างๆโอ้ยมันแล้วแล้ว
เป็นอันปลูกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้าวญี่ปุ่นฤดูกาลนี้ครับเนี่ยเรียบร้อย นะครับ ใกล้ๆ <laughs> เดี๋ยวผมซูมมาเห็นครับมันแดดจ้าครับกลางวัน พอดีถ่ายช่วงกลางวัน นะครับปีนี้ ดำแบบ ไม่ได้ ขึงเชือกครับก็ปล่อยตามฟรีสไตล์เลยครับ แต่ก็โอเคเป็นแถวเป็นแนวพอสมควรครับ แล้วก็ปีนี้ดำถี่กว่าเดิมครับดำถี่มากกว่าเดิม ปกติ ก็จะดำประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนครับ วันนี้ก็ยี่สิบเซนครับวันนี้ให้ดำยี่สิบเซนเอาอย่างหนาเลยครับ <laughs> ลองดูครับดูฤดูกาลนี้ ฟ้าฝนจะเป็นใจให้หรือเปล่าครับโอเคเป็นเสร็จสับเรียบร้อยครับ โคชิฮิคาริครับ
มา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  เฮ้ย
เอาอีก
โอ้ปีหนึ่งได้ดำหน้า
ไอ้
จำพูดแน่ความเนี้ย นี่มาเนี่ยไอ้พวกเราความเนี้ยไอ้ มาเนี่ย เย้